ดึงขึ้นไปมันตึง
นะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดกันนะคะเห็ดโคนค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะหาไปตรงนี้นะคะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนเพิ่งจะขึ้นนะคะนี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ย นี่นี่ นู่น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 เกาะใหญ่นี่อีกเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน
เนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพิ่งจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือเก็บกันเลยนะคะทุกคน
เนี่ย
เก็บเลยเว็บเก็บเลยโน้ตโน้ตตายโน้ตอีกด้วย
ดูแล้วตอนเราต้องเคลียร์ดูก่อนเนี่ยมันขึ้นตรงนี้อีกเนี่ยเต็มเลย
เออเออเออ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ
อุ้ย
นี่ค่ะ
มันภาคเลยว่า
เพิ่งจะขึ้นนะคะนี่ค่ะ
ตะกร้ามัน
คนช่วยกันเก็บเห็ดเลยนะคะตอนนี้
มันไม่เจอเล็กกว่านี้ มาเจอสักมืดเลย
ฝนก็จะตกนี่ค่ะดูเพื่อนๆฝนบรรยากาศ
อูนี่มันแทงไม่ขึ้นเลยเห็นไหม
ฝนก็จะตกกำลังจะมืดแล้วนะคะเห็ดก็จะมองไม่เห็นนะคะทุกคนนี่ค่ะ
ภาคเลย เปิดฤดูกาล
อืมเปิดฤดูกาลเห็ดโคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม่ค่อยใหญ่นะคะเพราะว่า ค่ะเพิ่งจะขึ้นค่ะทุกคนนี่ค่ะ
ทางภาคนี้จะเป็นอย่างนี้แหละ ป่า
เสียงอะไร
แฮมเนี่ย
อย่าเวเรียก
ฮะ เดินดีๆนะ ข้างหลังนี้ไม่ได้ดูเลย ดูให้ดีนะใต้ใต้ นี่
ดอกอ้วนมากเลยเพื่อนๆนี่จ้านี่เห็ดโคนนะคะ
เนี่ยดินแตกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูได้เลย
จ้าเพื่อนๆ อืมเพิ่งจะเจอเห็ดครั้งแรกเลยของปีนี้นะคะทุกคน
ยังตรงนี้ยัง โอ้เนี่ยแม่ข้ามมาได้ไง
อ่า
ใบไม้ดูโอ้ย
กำลังแคะเห็ดกันนะคะทุกคน ฝนกำลังมา ทุกคนเป็นกระจุกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ
นี่ตรงนี้ นี่เยวันตรงนี้สวย
โผล่อยู่ในดินนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยอยู่ใต้ตอนนี้ดิ
โอ้ยดูดอกสิคะทุกคนนี่ค่ะโอ้ยดอกสวยมากเลย
เยวัน
เพื่อนนี่ ค่ะทุกคน
มันดอกหนูว่ามีอีกเนี่ย
แคะแล้วนะคะนี่ค่ะ
อืม
ดอกสวยมากเลย
หนูว่ามีอีกนะเนี่ยผมนั่นหนูไม่ได้เดินไปดูเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้
นี่ค่ะเพื่อนๆดอกอ้วนๆโอ้ยหัก
วันนี้เอาตรงนี้พอ
โคนหักเลยนะ
อุ้ยโอ้โดนหัวไปหน่อย
นี่ค่ะเพื่อน
เนี่ยเนี่ยหางยาวเลย
อืม
เพื่อนนี่ค่ะเห็ดโคนนะคะ ดอกสวยๆเอานั้นก่อน นี่ค่ะ เก็บต่อนะ
แห้งชุดเลยแป๊บนึง
โอ้ยแขน
นี่เยวันมันมานั่งนี่นี่นี่มาฟังนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวฟังนี้ โอ้โหมันขึ้นข้างอันนี้เลยเว้ย
เดี๋ยวก่อนเอาก่อนมือ
ยุงวะ
คน
แต่อย่าโพสต์แล้ว
เราได้เห็ดมาแล้วนะคะนี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะได้สองกิโลค่ะชั่งแล้วนะคะ
ไปบอกตะเพ็นนะ ไปบอกตะเพ็นนะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดเห็ดนะคะ นี่ค่ะเอาดินออกแล้วก็ทำความสะอาดให้สะอาด เห็ดนะคะเพื่อนๆไม่มีหนอนเลยนะคะนี่ค่ะไม่มีหนอนไม่มีแมลงเลยนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเห็ดที่ไปเก็บมาตอนเช้านะคะไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชม นะคะ ดอกสวยค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ